สวัสดีครับผมหมอม้าพนาวันฟาร์มนะครับ คลิปนี้พามาชมไก่รุ่นตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นทายาทเพชรพนมรุ้งนะครับ มหานครเสือดำสังเวียนแตกนะครับ แม่เป็น ลูกสาวบิ๊กฟาสคู่เกิด SR นะครับ ไก่รุ่นอายุ 5 เดือนนะครับ กิฟปีก 20 นะครับตัวนี้นะครับ สวยมากนะไม่มีตำหนิโครงสร้างดีนะครับใหญ่ น้ำหนักปัจจุบันนี่เกือบ 22 แล้วนะครับ เต็มร่างนี่ไม่ต่ำกว่า 25 แน่นอนนะครับ สวยมากนะครับ ดูครับ หน้าตาก็ไปทางพ่อนะครับ อีกไม่นานได้ใช้งานนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ สอบถามเข้ามานะครับสวยมากนะครับตัวนี้ โอเคครับสวัสดีครับ